โดนแบนนี่
ตาสตรีม
ไม่ต้องกดรับตอนที่ฉันนั้นเมาแล้วโทรไปข้อความเหล่านั้น
ขึ้นปะขึ้นปะ
เธอ
ไหนไหนไหน
ก็
เดเดยูทูบเด
เพราะเธอเข้าใจเป็นสิ่งที่ฉันมัน
อันหนึ่ง
ไป
โหดูเหมือนแหลก นะ
Gonna get sticky!
ดูเหมือนจะเห่อใหม่นะอยากส่งแล้วเนี่ย
Round and pound!
ได้ยินเสียงตัวเองไหมปะแหลกปะวะเนี่ย
Watch out, they're headed our way!
ตุบตับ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 
Crack the whip!
มีเสียงไมค์ตัวเองมีเสียงเดสก์ท็อป
You'll be all right. Someday.
Double K O! That's three!
Don't mess with the amazing Spider-Man!
Wow, Five! That's amazing!
Too sticky for you!
เสียงดังไหมปะ
Pretty sure those are bad guys.
ไอ้ไมค์มันดูอยู่หรือเปล่า
เออยังยังไม่ได้ดู
เออ
เออเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะดาบกูไม่เอา
ยักษ์ที่ไหนวะเนี่ย
ไป
Now I gotcha! That's a long way down! Now I gotcha! Watch out, they're headed our way! Spider Sling! There they go!
<coughs>
Spider Sling! Come here so I can hit you! Now I gotcha!
Double K O!
That's a long way down. Crack the whip!
That's three!
Stay down, whip. Crack the whip!
Wow, four in a row!
Spider Sling!
Five! That's amazing!
Crack the whip!
Six in a row! Way to go!
There they go! Now I gotcha! Watch out, they're headed our way! Come here, now I gotcha! Crack the whip! There they go! Spider Sling! Yo, web whip! Crack the whip! Spider Sling! That's a long way down! Watch out, they're headed our way!
อืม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 
การเชื่อมต่อยอดเยี่ยม
Crack the whip!
มา
That's a long way down!
มาแล้วแล้วแล้ว Crack the whip
Spider Sling! There they go!
Spider Swing อ่านี่ไงเฮ้ยดำหูลื่นปื๊ด
กระตุกปะ
ไม่เลย
มาลองลองลองคอมเมนต์ดิ
พิมพ์เหรอพิมพ์คอมเมนต์เหรอ
เออพิมพ์ดิ
Spider Sling!
ลื่นเลยฮะแต่แต่แต่ ตอนกูดูใน stream อ่ะมันมันไม่ลื่นอ่ะ
That's a long way down!
เฮ้ยอย่าบ้างอย่างนี้นะ
ฮะ
หน้าหลักตอนนี้แม่งมีนี่อยู่อะ Marvel Rivals Championship ซีซั่นหนึ่ง
<coughs>
คนดูสี่พัน
Crack the whip.
มันดูดีหมดเลย
That's a long way down.
แข่งเนี่ยอยู่ชิงแชมป์กันอยู่
Now I gotcha.
มึงเข้ามาดูอยู่เหรอทำไมกูไม่เห็นว่ามีใครเข้ามาดูมันไม่บอกอ่ะ
เออตอนแรกดูอยู่แล้วกำลังจะเม้นมันบอกว่ากูต้องสร้างช่องก่อนเพื่อถึงถึงถึงจะคอมเมนต์ได้
ฮะมึงช่องผีอ่ะ
เออคือมีมีแค่รหัสไม่ได้ต้องสร้างกดกดสร้างช่องด้วย
Now I gotcha. Boo! See ya! Watch out, they're headed our way.
ฮะต้องสร้างช่องแบบนี้ ใครก็
Crack the whip.
แล้วคนอื่นเขาจะมีช่องตัวเองอ่ะ
Double K
มีก็สร้างช่องเฉยๆหมายถึงแบบ
O!
Come here so I can hit you.
เหมือนมึงมีรหัส YouTube แล้วฮะก็ set set channel ตัวเองเฉยๆแต่แบบไม่ได้บังคับว่าต้องลงอ่ะ
แล้วทำไมใครแล้วใครเขาจะสร้างช่องแล้วเกิดจะไม่ไม่ทำคลิป
กดกดแค่กดสร้างช่องมันก็สร้างเลยแบบเหมือนกดยืนยันตัวตนประมาณนั้นนะ
Spider Sling. See ya! Now I gotcha.
Double K O!
Yo web whip! Spider Sling!
That's three!
I don't want to hit you more than I have to.
แต่ว่ามึงเข้ามาดูแต่ไม่เห็นมียอดยอดคนที่ดูอยู่ แล้วนะ
Now I gotcha.
ตอนนี้กูไม่ได้ดูไงอ่ะเนี่ยกูกดดูแล้วเนี่ย
See ya!
อ่ะเห็นไหม
อืม
เนี่ยมันเขียนเนี่ยหนึ่งคนดูอยู่ขณะนี้
อืมกูกูกูไม่เห็น
Watch out, they're headed our way.
เนี่ยกูกูเม้นไปละ
อ๋อเออขึ้นแล้วอ่า
Crack the whip.
ไม่ก็ไม่กระตุกใช่ปะ
See ya!
มันก็ตุกเลยลื่นปื๊ดลื่นเลยเนี่ย
เออ
Spider Sling. Yo web whip.
มาลุยเลย
อืม
เอาเว้ย
สวัสดีครับ สวัสดี อ่า ชาว Social ด้วยนะครับ
Now I gotcha.
เฮ้ยแล้วแล้วเสียงอ่ะ
เสียงปกติ
ได้ยินเสียงมึงด้วยฮะ
เสียงโอเคเลยเออเอ้ยไอ้แว่นอยู่วะแว่น
สวัสดี สามหมื่น
ฮะ
คน
ไอ้ที่มันปิดมันปิดแถบแถบแสดงผล
Pretty sure those are bad guys.
ยังไงวะไอ้ที่มันแสดง ไอ พี เอส แสดงอะไรอะปุ่มลัดคืออะไรนะ
เออไม่รู้
แบบ ฮัลโหล
สวัสดี
ฮัลโหล
สามหมื่นคนด้วยนะ ครับ
Alternate Alternate R
อาร์ติเนตอาร์อ่า
See ya!
ปิดไมค์อ่ะ
แม่งบังจอ
<laughs> นิดเดียวตรงนั้นนะ
Now I got you.
อ่า
Come here so I can hit you.
กูอะไม่ต้องการดูอยู่แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
Yeah! Woo!
พี่เวเป็นจู่เลยวะ
Spider Slick!
ออกกล้องออกทีวีพูดเพราะด้วยครับ
นี่พอแล้ว
Crack the whip!
ปกติจะเป็นอีกคำหนึ่ง
See ya! Now I got you.
อ๋อใครเขาจี้อะไรเนี่ย
อ๋อแต่ว่า คนที่เข้ามาดูแม่งไม่แจ้งเตือนว่าแบบว่า ใครเข้ามาดูอยู่อะ ถ้าเกิดไม่คอมเมนต์ ขึ้นแค่ตัวเลขอย่างเดียว
มา มาเลย
ตียังไงให้ได้รางวัลเป็นไม้ driver คิว ไอ สามห้ากลับบ้าน แอป Dimple นะครับ จัด Dimple Party ที่สนามเลควูดครับผมแล้วมีอยู่หลุมหนึ่งหลุมนี้ พาไปตีไกลสุดแจกไปเลย คิว ไอ สามห้ากลับบ้านหนึ่งรางวัลรออะไรนะครับ ผมก็หา feel ให้เต็มที่ย่อให้สุดและโดดให้แรง มาดูกันนะครับว่าลูกนี้จะได้ไปเท่าไหร่ หลบซะด้วย ส่วนตัวคิดว่าลูกนี้เนี่ยได้ไปแค่ประมาณ สามร้อยห้า หรือ สามร้อยเจ็ด หลาเท่านั้นแต่ สามร้อยสี่สิบโอ้โห
แต่
บ้าไปแล้ว
แว่นแว่นไม่เอาเหรอ
เลยแอคเลย ตีไกลเฉย เอาจริงๆ ตอนรับรางวัลนี่ยังยืนงงกับตัวเองเลยนะครับ ว่าตัวเองตีไกลไปขนาดนั้นได้ยังไงวะเนี่ย ต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆนะครับ จากแอป Dimple ที่มีงานดีๆอย่างนี้นะครับผม มีงานหน้าอย่าลืมชวนผมไปด้วยนะครับ ตียังไงให้ได้รางวัลเป็นไม้ driver คิว ไอ
กูเจอกูเจอพ่อไอเหลี่ยมแล้วว่ะ
<laughs> เหลี่ยมเลย
เฮ้ยมึงดูมึงมึงดูใน มึงดูในแชทเนี่ย โอ้โห นี่แถวบ้านเล็กโคตรเหลี่ยม
<laughs>
โคตรคมสัตว์
อย่าบูลลี่เพื่อนต่อหน้ากล้องสิครับ
มึงกดดูดิ
ไอ้เหี้ย
Which hero do you think you want to be today?
หน้ากับลูกข่าง
<laughs> เหลี่ยมจ้า
ไม่หนักกว่าเรียนอีกเนี่ย
อันนี้มันเหลี่ยมจ้า
Now, who am I gonna banish from this match?
แบงกูดแบงกูด
สิงคโปร์ล่ะ
แม่นำควยรู้น่า
You'll need a top-notch team to win this one.
นี่อ่ะท็อกน็อกที่ <laughs> เหี้ยแม่งหลอดโคตรเยอะเลยเหี้ย
Round one, go!
ไอ้แบ็คสุยอะไรเนี่ยแม่งโหหลอดหลอดยับจัด
หลอดเดชา
แม่งกดมามีเป็นสิบตัวเมื่อกี้ <laughs> เพื่อนบอกไอ้เหี้ยออกออกไปแตะดินหญ้ามาเพื่อน
thirty seconds before you attack. Get ready.
No one escapes hell.
Oh, I did. Several times. Lovely torture machines.
ออกออกไปสูดอากาศบ้างไอ้เหี้ย
โอ้แบ็ควิโดว์เนี่ย
นี่มึงดูมึงดูกูยืนเนี่ย บนหัวเพนนีอ่ะ
Battle starts in five,
นี่ไง
four, three, two,
The moon gives me strength.
Bogies, here they come.
I too am a son of Odin.
Well, I'm gonna I'm gonna change to uh, Magneto.
Needed that, thanks.
แบ็ควิโดว์ยิงมาแล้วกัน
You need their power.
ออกมาแล้วขอชิ้นหนะครับ เว็บแปะน้ำแข็งให้กูได้ปะ
ไม่ได้
A nice deep freeze.
แต่ต้องหาให้มาดิให้มากู
ไม่ได้อะ
ไหนน้ำแข็งวะเออ มาแล้ว บวกเลย
You need their power.
เฮ้ยขอชิวหน่อยขอชิวหน่อยเฮ้ยขอชิวหน่อยขอชิวหน่อย ขอชิวหน่อย
All right, that feels better.
เฮ้ยมันมันไม่มีใครดันขึ้นมาเล่นข้างหน้ากันเลยวะเนี่ย กูต้องใส่แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ตีบอลจังวะ ข้างหลังเข้ามา
เออเอากู
Start on the left.
The moon haunts you.
สวย
อ้าวเฮ้ยหลังบนบนบน
ไม่เขาเกิดใหม่ข้างบนอ่ะ
โอ้ฟัก
ขอชิวหน่อยขอชิวหน่อย
โอ้ยจ้า
โอ
Back where I started.
้
ว่าเลบอนเจมไม่ยังวะ
Be strong together.
เหมือนจะยังนะ
กูรอใช้เลบอนเจมนั่น
เสียงเบามาก
มันเปลี่ยนตัวแล้วเนี่ย อ๋อถึงใครเนี่ยใครเลบอนเจมส์
เสียงเบาอ่ะฮัลโหล test หนึ่งสองสาม
อ๋อฝั่งโน้น ฝั่งโน้นเปลี่ยนไหมวะ
เปลี่ยนตัวแล้ว
Get that vehicle moving again!
เราจะ test เสียงตัวเองยังไง
ไม่ต้อง test กูฟังให้แล้วโอเค มามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา ใส่แล้วนะ
โอ้ตายแล้วตาย แล้วตายแล้ว
Low on power. Need healing.
ตายมาตาย
เว้ย
You will reach the web.
You need their power.
โอ
เวฟเวฟ้เวฟกูวางให้อยู่หลังกูอยู่หลังกูอยู่หลังกู
โน
มึงไม่อยู่หลังกูวะ
อะไร ไม่หลังมึงเฮียก็อยู่หลังมึงเนี่ย
ใช่เหรอนี่โลกกูแบบว่า ยืนพร้อมบล็อกให้มึงเลยนะเมื่อกี้
Back where I started.
เสียงอะไรเป็นเสียงหลักอ่ะไม่มันพูดเสียงดังอ่ะ
โอ้
ดันอีกแล้ว
เฮ้ย
Surrender your strength.
Only sixty seconds left.
Squirrels are going to hate me. The moon haunts you!
สวย
โอ้
ไปดันต่อไป
อาจจะต้องตั้ง
Back where I started.
ใส่ Discord เข้ามาใน Capture หรือมั้ง ในซอ
โอ้
เดี๋ยวค่อยตั้งค่าใหม่
Louable, Louable.
เฮ้ยทำไมฮิวไม่ถึงกูเลยเนี่ย
The wounds are gone. Thanks.
ต้องแข่งบอลยังวะ
ว่าเฮอหมอยแล้ว อะไรเนี่ย ตั้งนานเอาไม่เข้าเนี่ยเฮอหมอยอะไร
Judge, jury, executioner!
อะไรเนี่ย อะไร โอ้ยังอ่อนนะ
Use their power.
มาทีเดียว
The squirrels are going to hate me. On your toes, here they come. Good. You needed it.
เลือดกูไม่มีขึ้นเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
โอ้ไม่มาอยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหอะไร Assemble กูหลับ
The current score is zero, two, zero. Time to